ครับสวัสดีนะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมหุ้นเป็นต่อ เช่นเคยนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับ ก็สถานการณ์ของ SET Index ยังคงเป็นเช่นเคยคือ sideway ถึง sideway down นะครับ sideway ถึง sideway down สถานะของตอนนี้ก็คือเป็นเนี่ยนะครับเป็นโซน sideway นะครับ เซ็ตก็ปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ส่วน ตลาด MAI นั้นเหมือนจะมีแรง ยกขึ้นไปนะครับแต่ก็ยังคงเป็น sideway เหมือนกันนะครับในสถานะของ เทรนนะครับ ส่วน SET นะครับ ก็ยังคงเป็น sideway เช่นกันนะครับทุกตัวเป็น sideway หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่น่าสนใจกันดีกว่านะครับ ตัวแรกเลยเป็น SAT นะครับ ในเมนูเทรดที่จะเทรดในวัน พรุ่งนี้นะครับ SAT เป็นตัวเดิมที่ เมื่อวานนะครับที่เรา ดูไว้เมื่อวาน SAT นั้น สถานะตอนนี้เป็น Uptrend นะครับมีสัญญาณ buy มา หลายแท่งแล้วแหละนะครับ แล้วก็โซนแนวรับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ครั้งแรกนะครับก็คือ 21 นะครับแล้วก็ 20.5 วันนี้ลงมาแต่ที่ 20.5 นะครับ ก็ เป็นโซนแนวรับนะครับแล้วก็เด้งคืนขึ้นไปปิดที่ 20.8 วันนี้ยังคงคิดว่าน่าสนใจนะครับสำหรับตัว SAT เองแล้วก็สถานะยังคงเป็น Uptrend นะครับ SAT นั้นไม่ควรลงมาต่ำกว่า 20.5 นะครับเพื่อไม่ให้เสียทรงนะครับถ้าจะไหลลงมาต้องดึงคืนให้ได้นะครับตรงนี้นะครับที่จุด เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ 20.2 นะครับ ถ้าเบรกได้นะครับที่ 21.6 นะครับถึงจะมองเป็น ด้านเปิดนะครับอัพไซด์ก็อยู่ที่ 23 และ 25 อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวที่ 2 เป็น ORI นะครับ Origin Property นะครับ ก็คงเป็นสถานะที่ Uptrend นะครับสัญญาณ buy มา 4-5 วันแล้วนะครับตอนนี้ย่อลงมานะครับ แล้วก็มีแรงดึงคืนขึ้นไปนะครับ ถ้าโอลินะครับเบรก 11.5 ได้นะครับเป้าก็จะ ยกขึ้นไปอีกนะครับโซน 12-13 นะ นี่ครับมี ไฮเดิมอยู่ประมาณ 15 นะครับ จุดแนวต้านหลักๆก็อยู่โซนนี้นะครับ 12 นะครับ 12 10 12.13 นะครับแล้วมีตรงนี้ 12 13.8 นะครับเดี๋ยวลองมาเช็ค Fibo ดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ นะครับก็มี 12 นะครับ 13.4 นะครับ 14.7 นะครับมาดูว่าตรงไหม ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ 16.2 นะถือว่าไกลไป ก็ ส่วนใหญ่นะครับถ้าเราวัดฟิโบระยะสั้นตรงนี้ก็คือเป้าสั้นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 13 นะครับ ตอนนี้ก็ลงมา test นะครับ ถ้าจะรู้ขึ้นไปได้ก็เป็น 12 นะครับแล้วก็ 13 นะครับ upside ก็จะเปิด ประมาณ 20% นะครับตรงนี้ก็ประมาณสัก 10% 7% ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวที่3อ๋อลืมจุด cut loss จริงๆก็หลุดต่ำกว่า 11 บาทก็นั่นแหละครับไม่สวยก็ cut นะครับ ตัวที่ 3 เป็น PPS นะครับ PPS ฐานะก็คงเป็น Uptrend เช่นกันนะครับแล้วก็มีสัญญาณ buy มา 3 วันนะครับ ตอนนี้ กำลังอยู่ในโซนของการย่อพักตัวนะครับการย่อพักตัว จริงๆแล้วการย่อพักตัวนะครับก็ ถ้าจะให้สวยก็คือไม่ควร ต่ำกว่าตรงนี้นะครับ นี่ โซนนี้แหละนะครับ 0.86 นะครับแล้วก็ 0.84 ตรงนี้เป็นโซนแนวรับนะครับ ก็คัดเมื่อหลุดต่ำกว่า 0.8 นะครับ สำหรับ PPS ยังไปได้ยังไม่ไกลนะครับยังไม่ไกล ถ้าเบรก 0.93 นะครับค่อยซื้อก็ได้นะครับหรือว่าแล้วแต่คนถนัดแบบไหนนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ 4 เป็นคูครับ คูนั้นเป็น Uptrend นะครับเป็น Uptrend สัญญาณ buy เพิ่งจะมาวันนี้นะครับ buy ใหม่นะหลังจาก sell <laughs> ก็ถ้าเป็นเคส buy sell buy sell อย่างนี้ก็คือจะเป็น sideway นะครับ sideway มันผันผวนนะครับมันเป็นผันผวน คือถ้ามันเป็นเทรนจริงๆอ่ะมันจะเป็นสัญญาณบายที่ค่อนข้างยาวนะครับหรือหลายวันหน่อย ครับ 3-4 วัน ก็จุดแนวรับอยู่โลนี้นะครับ 1.07 นะครับโอ้เตือนกระจาย 1.07 นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ก็ต้องคัดออกมานะครับหรือจะทนต่อ 1.05 ก็ได้นะครับแล้วแต่ 1.13 เป็นจุดแนวต้านนะครับซึ่งคิดว่าถ้าผ่านไปน่าจะ ทะลุได้นะครับ คูเป็นหุ้นเก่านะครับเมื่อก่อนไปตั้ง7 บาทแต่คิดว่าน่าจะไปยากแล้วแหละ แนวต้านก็อยู่ 1.58 นะครับสำหรับตัวคู ก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้สัญญาณ ก็จะเป็น MAI ที่น่าสนใจเนาะ สำหรับ หุ้นนะครับ วันนี้ก็จะมีคูมี PPS นะครับที่เป็นMAI นะครับ2ตัวนะ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าตอนนี้ bitcoin ก็ ร่วงอีลุงตุงนางพอสมควรนะครับ สถานการณ์ต้องมีอะไรแน่ๆนะครับต้องมีอะไร จะล่วงมารอเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับ ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแย่ไปหมด ประมาณนี้นะครับเทรดด้วยความระวังนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ